ผีถ้วยแก้วไหมครับ เรื่องของความอยากรู้อยากลองที่บางครั้งก็นำพาเราไปสู่สิ่งที่น่ากลัวเกินกว่าจะจินตนาการ ณ บ้านหลังเก่า ท่ามกลางแสงจันทร์สลัวสลัวสามสาวเพื่อนสนิท นุ่น นิด และหน่อย ตัดสินใจลองเล่นผีถ้วยแก้ว ด้วยความคึกคะนอง พวกเธอไม่รู้เลยว่ากำลังเปิดประตูสู่โลกที่มองไม่เห็น ผีถ้วยแก้วจ๋า ถ้ามีจริง โปรดแสดงตัวด้วยเถิด นุ่นเอ่ยด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แก้วค่อยๆ ขยับอย่างช้าๆ ไปยังตัวอักษรบนกระดาษ พวกเธอตื่นเต้น แต่ความตื่นเต้นนั้นก็เริ่มแปลเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว เมื่อคำตอบที่ได้เริ่มเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อ และน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม ในคืนนั้นเอง พวกเธอได้เจอกับสิ่งที่พิสูจน์ว่าของจริงนั้นน่ากลัวกว่าที่คิด ไฟดับวูบ แสงเทียนริบหรี่ เงาประหลาดเคลื่อนไหว เสียงกระซิบแว่วมาในความมืด นุ่น นิด และหน่อย ต่างหวีดร้องด้วยความตกใจสุดขีด พวกเธอพยายามหยุดเล่น แต่แก้วกลับไม่ยอมหยุด มันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว และรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดหน่อยรวบรวมสติได้ เธอจำได้ว่าแม่เคยสอนว่า ถ้าเจอสิ่งที่ไม่ดีให้ตั้งจิตอธิษฐานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หน่อยหลับตาลงและเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงที่ดังและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ อย่างน่าอัศจรรย์ แก้วเริ่มหยุดการเคลื่อนไหว และในที่สุดก็หยุดสนิท เมื่อทุกอย่างสงบลง พวกเธอรีบลุกขึ้นและวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นด้วยความหวาดกลัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นุ่น นิด และหน่อยก็ไม่เคยคิดที่จะเล่นผีถ้วยแก้วอีกเลย พวกเธอเรียนรู้ว่าการลบหลู่สิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจนำมาซึ่งอันตรายที่เราคาดไม่ถึง บางครั้งความอยากรู้อยากลองก็ต้องมีขอบเขต เพราะบางสิ่งก็ควรปล่อยให้เป็นปริศนา และนี่คือเรื่องราวที่สอนให้เรารู้ว่า การเคารพในสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นสำคัญ และจงอย่าเปิดประตูสู่สิ่งที่เราไม่พร้อมจะเผชิญ ติดตามเรื่องเล่าสอนใจได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดี